วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องคิด เขียน โค้ด ดิฉัน นางสาวสุภาพสุภโสพล ครูโรงเรียนวัดหัวกรูดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. อธิบายได้ว่าการเขียนโปรแกรมคืออะไร 2. การเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่ง และ 3. เห็นประโยชน์ของการเขียนโปรแกรมค่ะ ก่อนอื่นเลย เราก็มาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันนะคะ ให้เด็กๆทุกคนร้องเพลงตามครูนะคะ รวมเงินรวมเงินวันนี้รวมเงินให้ดีอย่าให้มีผิดพลาด ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้ชายเก่งกาจเป็น50 สตางค์ค่ะ จากการฟังเพลงนี้แล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆทุกคนนะคะรวมเงินให้ได้2.50 บาทนะคะ เริ่มเลยค่ะ จากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าแต่ละโรงเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนอยู่บ้านทำอะไรเอ่ย ถ้าเราอยากรู้ว่านักเรียนโรงเรียนวัดหัวกรูดทำอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงดารินทานาค่ะ โรงเรียนวัดหัวกูดได้จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ขึ้น ที่เน้นทักษะอาชีพค่ะโดยคุณครูที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ได้สอนพวกหนูเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ทะเลค่ะทำให้หนูสนใจเรื่องที่จะเลี้ยงปูดำค่ะ คุณครูเลยพาไปเรียนรู้ที่ฟาร์มของคุณลุงออสค่ะ ตอนแรกที่หนูทำกิจกรรมนี้ก็เพราะว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ก็ทำอาชีพนี้เหมือนกัน แต่พอได้ลงมือทำจริง ๆ มันก็ยากค่ะ พวกหนูเลยไปเรียนรู้ โดยได้รับความเมตตาจากคุณลุงสมปองอ่ำเอี่ยมหรือรู้จักกันดีในนามของคุณลุงออสปูดำค่ะ ที่ไปเรียนรู้แบบนี้ก็มีความสุขมากกว่าเรียนในห้องอะค่ะ เพราะว่ามันไม่มีขอบเขต แล้วก็เกิดประโยชน์มากค่ะ เพราะว่ามันสร้างอาชีพเสริมให้หนูอะค่ะ หนูอยากได้อะไรก็ซื้อได้ แล้วก็เวลาที่เอาไปเล่นโทรศัพท์ก็เอามาทำประโยชน์ได้ ก็เคยไปพูดกับพ่อแม่ค่ะ เรื่องปูเศรษฐกิจเรื่องการให้อาหารและการเพาะเลี้ยงที่ถูกต้องค่ะ ประสบการณ์มีค่ามากกว่าคำสอน
ค่ะเมื่อกี้เราก็เห็นกิจกรรมของนักเรียนโรงเรียนวัดหัวกุดกันแล้ว เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มาร่วมทำกิจกรรมคิดเขียนโค้ดกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าจากการรับชมวิดีโออะไรที่น่าสนใจบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ครูเห็นด้วยนะคะ การจับปูเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ และเราจะทำยังไงได้นะ นักเรียนคิดว่ามีวิธีการจับปูได้กี่วิธี วิธีที่ 1 จับด้วยลอบปู วิธีที่ 2 จับด้วยอวน มาช่วยกันออกแบบใบสั่งการจับปูกันดีกว่าค่ะ เราก็จะได้วิธีการจับปูกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับปู ก็จะมี2ชนิด ใช้ลอบปูกับใช้อวนปู จากนั้นเลือกสถานที่คือทะเลกับป่าชายเลนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวิธีการจับปูเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ
5 นาฬิกาของเช้าวันนี้ ครอบครัวชาวประมงพื้นบ้านวิ่งเรือออกจากฝั่งเพื่อไปกู้อวนปูที่วางไว้ข้ามคืนค่ะ ชาวประมงจะวางอวนไว้บริเวณแหล่งหอยกระพง นั่นหมายถึงท้องทะเลที่ไม่สามารถวางอวนได้ทั่วไป อวนจับปูม้าเป็นเครื่องมือจับปูที่เลือกขนาดจับได้ปูที่มีขนาดใหญ่และราคาดีค่ะ เช้าหน้าแล้งของวันนี้ ทะเลเงียบสงบ ซึ่งเป็นปกติของทุกหน้าแล้ง ที่จะจับสัตว์น้ำได้น้อย ไม่เหมือนช่วงมรสุม แม้จะมีคลื่นลมทะเล ก็จะจับปูได้เยอะค่ะ ถึงจุดวางอวนแล้วค่ะ ซึ่งมีทุ่นธงเป็นจุดหมาย แม่บ้านก็จะจับคันธงดึงอวนขึ้นมา เมื่อเรือจอดสนิท ทั้งสองก็มาช่วยกันดึงอวนซึ่งมีน้ำหนักที่เยอะมากเลยค่ะ วันนี้นับว่าโชคดี แม้ว่าจะหน้าแล้ง แต่พอจะจับปูได้มาบ้างค่ะ ช่วงโรคระบาดโควิด-19 การทำประมงยังเป็นแหล่งหารายได้ที่สำคัญ หลายครอบครัวที่ไม่มีงานจากการท่องเที่ยว ก็จะกลับมาทำการประมงค่ะ ปูม้าเป็นสัตว์น้ำที่มีราคางาม และมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว แม้ชาวประมงจะจับปูได้ตัวใหญ่ และที่สำคัญนะคะ ชาวประมงไม่ทำลายแหล่งหอยกระพงค่ะ
จากคลิปวิดีโอที่ได้รับชม จะเขียนเป็นบัตรคำสั่ง ได้บัตรคำสั่งอะไรบ้างคะ เด็กๆลองคิดกันดูนะคะ จากคลิปวิดีโอเราก็จะได้บัตรคำสั่ง 8 ใบนะคะ ก็คือบัตรทะเล บัตรป่าชายเลน บัตรลอบปู บัตรอวนปู บัตรเดินทางโดยเรือ บัตรเดินทางเท้า ปูขนาดเล็ก แล้วก็ปูขนาดใหญ่ค่ะ เราก็จะสรุปได้ว่าในการจับปู1ครั้ง จะประกอบไปด้วยบัตรคำสั่ง 8 ใบนี้นะคะ นักเรียนลองช่วยคุณครูคิดสิคะว่า ถ้าเราต้องการจับปูโดยใช้อวนที่ทะเล จะต้องเขียนโปรแกรมอย่างไรคะ เรามาทดสอบโปรแกรมกันเลยนะคะ วิธีการจับปูให้เราติ๊กถูกที่ใช้อวนปู เลือกสถานที่เป็นที่ทะเล เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะทดสอบโปรแกรมได้อย่างไรบ้าง เราก็จะได้บัตรคำสั่งอวนปู ถัดมาก็จะเป็นเรือ ถัดมาจะเป็นบัตรคำสั่งทะเล และจับปู โปรแกรมที่ได้ก็จะมีลำดับตามภาพนะคะ 1. อวนปู 2. เรือ 3. ทะเล 4. ปูใหญ่ นี่คือลำดับในการจับปู1ครั้งนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูคิดดีกว่าค่ะ ว่าถ้าคุณครูเพิ่มอุปกรณ์ในการจับปู จะมีวิธีการจับปูทั้งหมดกี่แบบคะ คุณครูขอเพิ่มวิธีการจับปูด้วยการจับปูมือเปล่านะคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ เราก็จะได้วิธีการจับปูทั้งหมด 6 แบบด้วยกันค่ะ สาระน่ารู้ เขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงานตามที่ต้องการ และตรวจสอบข้อผิดพลาด ปรับปรุงแก้ไขปัญหา ให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนด การตรวจสอบข้อผิดพลาดทำได้โดยตรวจสอบคำสั่งที่แจ้งข้อผิดพลาด หรือหากผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ให้ตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่ง นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้วิถีของชุมชน ผ่านกิจกรรม คิดเขียนโค้ด สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ การเขียนโปรแกรมที่มีเงื่อนไขเพื่อทำงานตามลำดับคำสั่งที่แตกต่างกัน และได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน เพื่อให้โปรแกรมทำงานได้อย่างถูกต้อง นักเรียนต้องตรวจสอบว่ามีเงื่อนไขใดบ้าง เขียนโปรแกรมให้ครอบคลุมทุกเงื่อนไขค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ว่าสิไปหาคนโทอยู่ฟากภูไฟเอามาปนให้อายได้กินนำกันปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยปีแน่ ปูนิบอีปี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 เจ็บหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เน่อายสิขาดสิตายย้อนว่าปูนิบปี ปูนิบอีปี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 เจ็บหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เน่อายสิขาดสิตายย้อนว่าปูนิบปี